ช่องเซียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับ และสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ คลิปนี้เรามาทำตามคำขอที่เราขอกันเอาไว้ดีกว่านะครับ นั่นก็คือถ้ายอดกดไลค์คลิปที่แล้วถึง สี่สิบ ไลค์นะครับ เราจะมาทำการสุ่มหาจี้ในอีเวนต์นี้ให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีคำเตือนนะครับ เตือนเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า ถ้าใครจะสุ่มอีเวนต์นี้นะครับ คุณต้องมีเพชรเยอะหน่อยนะครับ เยอะหน่อยในที่นี้ อันนี้คือพูดถึงจี้นะ ไม่ใช่ตัวละครนะครับ เยอะหน่อยในที่นี้ก็คืออาจจะ สามหมื่น ขึ้นนะครับ อ่า เพื่อความปลอดภัยนะ อันนี้เตือนเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะเห็นว่าการปิดจี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจี้ใหม่นะครับ อ่า ห้า เอ บวกกับสาม ห้ากับสามนะฮะ ถ้าเป็นจี้เก่าใช้ ห้ากับสาม เหมือนกัน <coughs> มันใช้วัตถุดิบเดียวกันกับสุ่มตัวละครเลยนะครับ แสดงว่า rate ตัวละครโหดยังไง rate จี้ก็โหดไม่ต่างกันเลย ดังนั้นใครที่จะทำเนี่ยเสี่ยงมากนะครับ เสี่ยงมาก แต่เดี๋ยวเราจะเป็นหนูทดลองให้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่เพื่อก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ขออนุญาตบอกไว้ก่อน <laughs> นะครับว่า C' สไตล์ช็อปรับจ้างปั๊มโค้ดนะครับ ห้าสิบ โค้ด หกสิบ บาทนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าเราแล้ว ครั้งต่อไปใช้บริการมีส่วนลดของราคานี้ที่ถูกลง รวมถึงหลังจากจบกิจกรรมนี้ ก็จะมี lucky draw เหมือนครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ใครอยากได้ ห้าสิบ โค้ด หกสิบ บาทนะครับ ก็สามารถทักเรามาที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ อ่า นะครับ นี่สุ่ม เอ้ย ไม่ใช่สุ่ม ปั๊มโค้ดกับเราได้อะไรบ้าง ก็ได้ตรงนี้ไปเลยนะครับ ห้าร้อย เพชร บวกกันกับ สี่ร้อย เป็น เก้าร้อย นะครับ ได้สติ๊กเกอร์แดงนะครับ อันนี้ เก้าร้อย นะ รวมถึงอาจจะได้แสง อีโว ไม่ใช่อาจจะนี้ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ได้แสง อีโว นะครับ หนึ่งชิ้นไปเลย ซึ่งของเดิมก็มูลค่าหลักร้อยอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ถูกลงนะครับ หกสิบ บาท ได้ทั้งเพชรด้วย แล้วก็แสง อีโว ด้วย รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็คือเอาไปซื้อแว่นครับ โอ้โห นี่ใส่ตั้งแต่ต้นคลิป เมื่อเช้าเลย เสียงก็ยังไม่หาย อาการป่วยก็ยังไม่ดีขึ้น จะถ่างแว่น เพื่อที่จะเอามาอัดคลิปนั่นแหละ ถ่างอย่างเงี้ย จะใส่เข้าตา เปาะ เรียบร้อยครับ นี่เลยฮะ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ เอาไปสนับสนุนซื้อแว่นให้ผมนะ <laughs> ไม่มีแว่นใส่แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่แบบนี้ไปก่อน อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้บอกถึงเรื่องความเสี่ยงแล้วใช่ไหม พอผมรู้แล้วว่ามันน่าจะมีความส่วนความเสี่ยงในการทำอีเวนต์นี้เนี่ย ผมก็เลยเตรียมการมาไม่มากก็น้อยก็คือเติมแพ็คที่มันเอามาขายอะ ถูกๆเอาไว้หน่อยนะครับ นี่ผมเตรียมเอาไว้แล้ว รู้สึกจะมี สอง สี่ ห้า หก เจ็ด หก สี่ หก อันไม่ใช่เจ็ด ขออภัย อ่ะมี หก อัน ซื้อมาราคารู้สึกจะ หกสิบเก้า บาทมั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หกสิบเก้า บาทเนี่ยจะช่วยให้เราได้ A บวก สักชิ้นไหม เพราะผมได้ A บวกมาจากเสียงผมจะอื้อๆหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่หายจากอาการคออักเสบนะครับ ไซนัสอักเสบนะ เดี๋ยววันนี้น่าจะ stream ได้แหละ นะครับ น่าจะพอไหวอยู่นิดๆนึงนะ แต่เสียงแบบนี้ก็ทรมานอยู่เพราะว่า พูดเยอะแล้วมันจะรู้สึกแบบหายใจไม่ทัน มันมี เสมหะ นะครับ อยู่ในจมูกแล้วคอก็เจ็บด้วยตะเบงเยอะ เดี๋ยวกลับไปเป็นอีกรอบนึง เดี๋ยวถนอมเสียงก่อน คลิปนี้เบาๆกันไปหน่อยแล้วกัน <laughs> เอาไปดูที่แพ็คที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ แพ็คที่หนึ่งไปเลย ได้ A บวกกันบ้างไหม ตึกตัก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 อ๋อหอยอะไรวะเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน อัญมณีกับเม็ดถั่วเหรอ โอ้ แพ็คแรกกันโดนแล้ว สงสัยเจ็ดสิบบาท อดกินข้าวเนี่ย ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่มาเลยครับ เงาไหมเงาก็ไม่มา A บวกก็ไม่มา นี่ขนาด save ความเสี่ยงแล้วนะ ของจริงอะบอกเลย มีล้มละลายแน่เลยวันนี้ อ่ะ เขามานะครับ เขาใช้อีกสี่นะ ใช้เขาอีกสี่อัน ใช้เขากับใช้เงา โอ้มีเกินจำนวนด้วย เกินจำนวน โอ้โห นี่เราสุ่มมาเยอะขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวขายก่อน ไปไล่ขายที่ A ก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บนึงขายแป๊บเดียว ไม่นาน เพราะว่ามันมีของเก่า โอ้กระตุกอะไรเนี่ย มันมีของเก่าที่ ค้างอยู่นะ โอ้ย ค้างกระตุกกระตุกกระตุก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีของค้างอยู่แต่คิดว่าน่าจะ ขายเร็วอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกเนาะ กดทีเดียวไปเลย ขายสักสองร้อยสองที นะครับ ทีละร้อยสองทีก็น่าจะพอละ ตึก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  ตึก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  อ่า ไปไป เท่าไหร่ละหกสิบสอง อันนี้มันอีเวนต์ไหนวะเนี่ยยี่สิบสอง เดือนสี่ ยี่สิบสองเดือนสี่ผมสุ่มขนาดนี้ตัวละครอะไรอะสุสาครแน่เลยใช่ไหม ยี่สิบสองเดือนสี่ไม่มั่นใจว่ะ เพราะหลังจากสุสาครเสร็จปุ๊บเทพีอัคคีผมก็ไม่ได้สุ่มนะ วัตถุดิบอะไรวะเนี่ย นะขายอันนี้ไปก่อน อ่าขายไปแล้วอีกสักร้อยหนึ่งจะได้แบบสุ่มรัวๆผ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อสุสาครจริงด้วยเมื่อกี้เห็นละ ของสุสาครครับ อ่าอ้าวกดผิดกดถูก หน้าหนึ่งได้ยี่สิบสี่ป่ะไม่ดิสิบหกใบสี่สี่สิบหก สิบหกก็ไปอีก ตึ๊กตึ๊ก อีเวนต์นี้ใครสุ่มจี้ปิดเท่าไหร่บอกหน่อยนะครับแต่ว่า ข้อมูลของรอบนี้อาจจะนำไปใช้ประโยชน์จริงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์เดียวกับตัวละคร ต้องตีเสมือนว่ามันเป็นข้อมูลของการปิดตัวละครไม่ใช่ตัวละครของปิดจี้นะ เพราะชนิดของของที่สุ่มไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นแพ็คตัวละครนะก่อนหน้านี้เก็บ ข้อมูลมาเป็นกล่องสุ่มจี้เนาะเพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ใช่ชุดเดียวกันเก็บไม่ได้นะแต่ว่า ก็บอกได้นะครับเผื่อว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลัง <laughs> ที่เขาจะสุ่ม ว่าเขาจะไหวหรือเปล่า อ่ะหมด หมดแล้วปะ สุ่มต่ออีกสองแพ็คผมว่าผมถอดแว่นดีกว่า มันสายไปสายมาปวดตา อีกแพ็คหนึ่ง มาไหม เขา เอ้ยเฮ้ยเขามาสอง วิคนดู เขามาสองไงนะ เขาไม่รักแต่เขาก็มา เออเดี๋ยวกดผิดกดถูกนี่นี่นี่ เขา เขาสาม ตอนนี้มีเขาสามมีแมวหนึ่ง หาแมวอีกสองเขาอีกสองอย่างละสองอ่ะเพื่อโดนเวทมนต์นะครับไปลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่าก็ถือว่าพอใจอยู่หกสิบเก้าบาทมาขนาดนั้น ดูดิ กดทีห้าร้อยอ่ะ ปกติกดร้อยได้ห้าครั้งใช่ไหมหรือกดห้าสิบได้ได้สิบครั้งนี่กดทีเดียว ห้าร้อยเลยอ่ะ อันนี้ห้าร้อยนะหนึ่งพัน อ่าหนึ่งพัน พันห้า นับกันไป พันอุ้ยเขามาเขามาอยู่พันห้าสองพันทีนี้ขาดเงาละ สองพันแล้วนะสองพันห้า สองพันห้านะครับมาไหม โอ้โหสองพันห้าไม่มาวะ สามพัน ไม่เห็นใจคนป่วยเหรอมาแล้ว สามพันนะขาดอีกเงาอีกหนึ่งนะครับขาดเงาอีกหนึ่งแล้วก็ขาดเขาอีกหนึ่ง สี่พัน ตึ๊ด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  สี่พันห้าไป ปั๊บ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 โอ้โหห้าพัน เพชรไหลเป็นน้ำห้าพันโอ้โหห้าพันห้า มาไหมห้าพันห้า เอาขาวแว่นโชว์ตึ๊ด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 ไม่มาหกพัน หกพันมาไหม นึกว่าจะปิดน้อย น้อยไหมเนี่ยไม่โอ้ยเขามาขาดเงาอีกหนึ่ง หกพันนะหกพันห้าไปครับ ถ้าเงามาปิดเลย โอ้โหไม่ใช่ว่ะลุ้นนึกว่าอันนี้เป็นเงาเจ็ดพันครับไป เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดเจ็ดพันไม่อยู่อ๋อแว่นตกไปแล้ว เจ็ดพันห้า ไปไหนวะขาแว่น โอ้ยแปดพัน แว่นก็หักป่วยก็ป่วย ยังปิดยากอีก แปดพันห้า นับโอ้ย ปิดแปดพันห้า โอเคได้อยู่นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์จี้ dark อยู่ส่วนเวอร์ชัน dark ที่เป็น ที่เป็นอะไรอะที่เป็น วัตถุดิบอะผมน่าจะซื้อเอานะครับเพราะว่าเห็น rate แล้วใช่ไหม นั่นแหละครับ rate ประมาณนั้นนะ rate มันโหดมากครับมันไม่ไหวอะ สุ่มทีละห้าร้อยนะครับไม่ไหวเลยเนี่ยขนาดผมอยากได้สองอันนะ อยากได้หมวกโล่ หมวกวิญญาณโล่ซูเปอร์นะครับกับโดนเวทมนต์นะผมยังไม่กล้าเสี่ยงเลยทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเสี่ยงไปเนี่ยแล้วมันไม่ปิดเนี่ย วุ่นวายอยู่นะครับ เพชรเหลืออยู่เท่าไหร่หรือเจ็ดพันห้า ปิดชิ้นหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นหมื่นสองอ่ะอะ ยังไงก็หาเพชรไม่ทันนะครับ ก็ต้องชั่งใจไว้ก่อน ส่วนถ้าเกิดได้เพชรมายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใน stream นะ คลิปนี้ก็ก่อนไปนะครับ เหมือนเดิม <laughs> ซีสไตล์ช็อปนะครับ รับจ้างบางคนนะ ใครอยากใช้บริการก็ทักมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใน stream ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ข้างล่างใต้ description ด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย